การดูดวงรายเดือนแบบนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะครับมันอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูดวงที่เป็นดวงส่วนตัวเป็นดวงเฉพาะเจาะจงของตัวเองเนี่ยก็สามารถ inbox มาได้ในเพจหมอดูอินดี้นะครับและเดี๋ยวผมจะจัดคิวดูดวงส่วนตัวให้นะครับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ถือว่าไปได้เรื่อยๆครับ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่คุณก็สามารถที่จะผ่านไปได้แต่ในเรื่องของการเงินระวังนะครับจะเกิดความผิดพลาดลงทุนอะไรไปก็แล้วแต่ต้องดูให้ดีหรือใครจะมาชวนให้ไปลงทุนลงเงินอะไรช่วงนี้เบรกไว้ก่อนเลยนะครับมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้ ต้องดูรายละเอียดดูคนที่เข้ามาชักชวนให้ดีเลยทีเดียวเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวช่วงนี้ก็รักใคร่กันดีครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคนในครอบครัวก็มีความสัมพันธ์ที่ดีครับสนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีส่วนใครที่มีโปรเจกต์อยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่คิดวางแผนไว้ว่าอยากจะทำสามารถเริ่มต้นทำได้นะครับแต่เหมือนกับการที่เราเริ่มต้นทำใหม่ๆเนี่ยเราก็จะเป็นน้องใหม่ในเรื่องนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็หาที่ปรึกษาที่มีความสามารถที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆก็จะเป็นผลดีกับสิ่งที่เราทำไว้นะครับ คนที่ทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรคเจอเรื่องราวค่อนข้างเยอะครับแต่ขอให้มั่นคงขอให้พยายามให้เต็มที่เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดครับส่วนคนที่เป็นเฒ่าแก่คนที่เป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องประคับประคองงานของเราให้ดีนะครับเพราะว่าได้ไพ่การวัดความดันอยู่นะครับเป็นเรื่องของการที่จะต้องประคับประคองสถานการณ์นะครับมันมีปัญหามีความไม่พร้อมอยู่มันไม่ดี 100% เพราะฉะนั้นต้องดูแลเอาใจใส่ให้มากๆนะครับผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น สำหรับน้องๆที่อยู่วัยเรียนนะครับการเรียนของเราในช่วงนี้ก็อาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับเราอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ในช่วงนี้เพราะปัจจัยหลายๆอย่างเราก็ต้องพยายามนะครับศึกษาหาความรู้พยายามที่จะทำความเข้าใจในเนื้อหาการเรียนให้ดีอดทนให้มากๆครับเดี๋ยวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้เนี่ยเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นเราจะเรียนรู้ การเรียนของเราเนี่ยมันจะกระเตื้องขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ต้องดูในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะครับอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะครับเพราะไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่ของการงอนการโกรธกันนะครับแต่มันเป็นปัญหาที่ยังเคลียร์กันได้เห็นไหมครับทะเลาะกันจริงหันหลังไม่มองหน้ากันก็จริงแต่เขาสองคนยังอยู่คู่กันครับยังคุยกันได้ยังปรับความเข้าใจกันได้นะครับก็ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะครับเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ ความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ตัวคุณอาจจะเจอใครเข้ามาในชีวิตนะครับในช่วงนี้ที่สำคัญอาจจะเข้ามาหลายคนด้วย มีตัวเลือกให้คุณเลือกหลายคนด้วยครับซึ่งคุณก็สามารถที่จะ พูดคุยศึกษาดูใจกันได้นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับความรักเนี่ยความสัมพันธ์มันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องดูกันไปยาวๆนะครับในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีโอกาสมากๆเลยนะครับคุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นเจ้านายคนที่มีอำนาจเหนือเรานะครับเขาจะหยิบยื่นโอกาสให้เขาจะมอบสิ่งเพราะฉะนั้นตำแหน่งการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ โชคลาภถือว่ามีพอสมควรนะครับเป็นโชคลาภที่ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับไม่ได้มากเป็นโชคลาภที่มาจากคนรักของเราหรือคนในครอบครัว หรืออาจจะมาจากลูกหลานบริวารของเราก็ได้นะครับ สรุปโดยรวมนะครับการเงินของคุณมีเรื่องต้องระวังนะครับใครมาชักชวนลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ ระวังให้ดีดูรายละเอียดดูคนที่มาชักชวนของเราให้ดีมีโอกาสที่จะสูญเงินเสียเงินได้นะครับถ้าเราประมาทเรื่องเพื่อนดีเรื่องครอบครัวดีความรักคนมีคู่ระวังจะทะเลาะกันแต่เป็นการทะเลาะที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับสามารถเคลียร์กันได้ปรับความเข้าใจกันได้คนโสดจะได้เจอคนเข้ามาในชีวิตมีตัวเลือกให้เลือกหลายคนซะด้วยเรื่องงานคนที่เป็นลูกจ้างทำงานประจำมนุษย์เงินเดือนจะเจอปัญหาแต่ว่าสามารถผ่านไปได้และประสบความสำเร็จได้ในที่สุดขอให้พยายามอย่าท้อแท้อย่ายอมแพ้ไปซะก่อนนะครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่ในช่วงของการจะต้องประคับประคองผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้มันเจอปัญหาเจออุปสรรคแน่นอนครับแต่คุณจะต้องเข้มแข็งอดทนเดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปได้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นครับ โอเคจบการทำนายใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ได้เงินหมื่นใครแชร์ไปที่อื่นก็ขอให้ได้เงินแสนใครแชร์ลงกลุ่มแชร์ซ้ำแชร์ซ้อนขอให้ได้เงินล้านเลยครับสาธุโอมเพียง